หนิงเอ๋อ หนิงเอ๋อของข้าแม่หาเจ้าเจอแล้ว
วิลีมาพบน้องเจ้า
ท่านพ่อท่านพามาผิดหรือเปล่าขอรับ
พูดอะไรเนี่ยนางคือน้องเจ้า
แต่ว่าจำได้ว่าตาน้องหญิงเหมือนดาวบนท้องฟ้าทั้งโตทั้งดำสุกสว่างทำไมตานางถึงได้เล็กจัง
ข้าก็ ว่าไม่เหมือนเท่าไหร่พามาผิดคนหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้นางมีจี้ที่เราทิ้งไว้ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใคร
ให้ตายทำไมมองแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ได้กว่าจะเข้ามาไม่ง่ายจะโดนมองออกไม่ได้
พี่ใหญ่ท่านจำข้าไม่ได้เหรอ
อย่าทำแบบนี้กับน้องน้องก็โตแล้วหน้าก็เปลี่ยนได้จะเหมือนตอนเด็กได้ยังไง
แต่ว่ามันไม่เหมือนจริงๆ
ยังจะกล้าอีกไปสำนึกผิดซะข้าไม่บอกก็ห้ามออกมา
อ๋อ ได้ท่านพ่อ
หนิงเอ๋ออย่าโกรธพี่เลยพี่เขาแค่ไม่เจอเจ้านานเลยไม่คุ้นน่ะ
หนิงเอ๋อเข้าใจ
หูหยินของที่ให้เตรียมน่ะเอาให้นางเร็ว
หนิงเอ๋อนี่คือของที่แม่เตรียมให้เจ้าคงหิวข้าจะให้คนเตรียมอาหารให้นะ
ชาติที่แล้วตอนซุยซุยกลับมามีเครื่องประดับทองเงินอาหารหายากทำไมตาข้ามีแค่ปิ่นเก่าๆอันเดียวหูหยินไม่รู้จักวางตัวเลย
หนิงเอ๋อเป็นอะไรไปไม่ชอบงั้นเหรอ
ท่านแม่หนิงเอ๋อชอบมากขอบคุณท่านแม่
คอยดูรอตั้งหลักปักฐานได้สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นของข้า
หนิงเอ๋อไปเถอะพ่อพาไปเดินรอบๆมา
ทำไมถึงไม่รู้สึกเหมือนเธอเป็นเด็ก7 ขวบเลย
คารวะท่านพ่อ
ศิษย์พี่มาได้ยังไง
รู้จักนางเหรอ
รู้สินางคือศิษย์พี่ของซุยซุย
แปลกจังศิษย์พี่ซุยซุยเป็นลูกเจิ้นเป่ยโหได้ไง
ข้าไร้ประโยชน์รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้
ฮะอาจารย์ซุยซุยตายไม่รู้สาเหตุต้องมีอะไรแน่ต้องถามท่านโหน้อยหน่อยซุยซุยรอข้าที่นี่เดี๋ยวอย่าไปไหนเดี๋ยวข้ามา
ได้เจ้าค่ะพี่ชายเทวดารีบไปเถอะซุยซุยไม่ไปไหน
หนิงเอ๋อนี่เสนาบดีกรมพิธีการนี่คือผู้ตรวจการแผ่นดินพวกเขาเป็นเสาหลักของแคว้น
คารวะท่านลุงท่านอา
บุตรีเจิ้นเป่ยโหช่างน่าเอ็นดูจริงด้วย
ลุงให้ผู้กันขนหมาป่าให้โตขึ้นมีความสามารถ
เป็นถึงผู้ตรวจการขุนนางใหญ่ชั้นสี่ให้ผู้กันแค่ด้ามเดียวเหรองกไปแล้วมั้ง
หนิงเอ๋อ
ขออภัยหนิงเอ๋อดีใจไปหน่อยแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครให้ของขวัญเลยเลยเผลอเหม่อลอยโปรดอภัยให้ข้าด้วย
ศิษย์พี่งั้นเหรอ
ท่านโหบุตรีอยู่ข้างนอกมานานท่านจะต้องชดเชยนางให้ดีนะ
หนิงเอ๋อของทุกอย่างในจวนขอเพียงแค่เจ้าชอบพ่อให้หมดเลย
ขอบคุณเจ้าค่ะ
<laughs>
ซุยซุย ยังไม่ตายเหรอ
ศิษย์พี่ในนี้มีเห็ดหลินจือทองคำที่ช่วยอาจารย์ได้เหรอ
ซุยซุยชาติก่อนโตมาด้วยกันแท้ๆเจ้ากลับเป็นคุณหนูของจวนโหข้าเป็นแค่ลูกบุญธรรมที่ไม่โปรดปราน ชาตินี้ถึงตาข้าเป็นคุณหนูจวนโห ข้างหน้านี่แหละเจ้าเข้าไปเลย
ก็ได้
มีเห็ดหลินจือทองคำที่ไหน มีแค่งูยักษ์เท่านั้นแหละ ซุยซุ่ย อย่าว่าใจร้ายเลย
อ๋อ ว้าว เห็ดหลินจือทองคำนะ แต่ว่าเล็กจัง อาจารย์ป่วยหนัก ต้องเสกให้ใหญ่ขึ้นหน่อย น่าจะช่วยอาจารย์ได้แล้ว
ไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะมีร่างแห่งพรสวรรค์ที่พบในพันปีเห็นลิ้นจือทองคำนั่นถือว่าเป็นบุญกุศล ในอนาคตข้ากลายร่างก็พึ่งผลบุญนางได้
พี่หวานหวาน ทำไมไม่รอค่ะ ดูสิ ได้เห็นหลินจือทองคำแล้ว
นางเก็บได้จริงด้วย หรือนางเป็นพวกตัวนำโชคเหรอไม่ได้จวนเจิ้นเป่ยโหจะส่งคนมารับแล้วเสียเวลาไม่ได้
สิทธิ์พี่ช่วยด้วย
ช่วยเหรอเจ้าตายไปทุกอย่างก็เป็นของข้า
ช่วยด้วย เจ้าหมาน้อยช่วยซุยซุยด้วยซุยซุยเจ็บจัง
ฮะ ยังหายใจรีบช่วยเร็ว น้องสาวรีบฟื้นเร็ว
ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะพะยะค่ะ
ขอผ้าเช็ดหน้า
ท่านอ๋องเรื่องแค่นี้บ่าวทำให้ก็ได้ ลูกเต้าเหล่าใครเนี่ยหน้าตาน่ารักจังเหมือนตุ๊กตาดินเผาเลยน่าเอ็นดูจริง
ข้าจะใช้เอง
ฮะอ๋อ
พี่ชายหล่อจังเลย เป็นเทวดาบนสวรรค์เหรอ
แม่สาวน้อยปากหวานจังเลยเหมือนกินน้ำผึ้งเข้าไปไม่เสียแรงที่ท่านช่วย <laughs>
พี่เทวดาท่านช่วยข้าไว้เหรอ
อืม
ขอบคุณพี่ชายเทวดาที่ช่วยซุยซุยอาจารย์ว่าบุญคุณเพียงหนึ่งหยดต้องอะไรนะ จำได้แล้วเป็นหนึ่งตลอดไปพี่ชายเทวดาข้าจะเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน
ฮะ ฮะ คือว่านางแค่เด็กน้อยไม่ได้จะลวนลามอย่าโกรธเลยนะพะยะค่ะ
พี่ชายเทวดาทำไมเหรอ
เปล่าหรอกบ้านเจ้าอยู่ไหนข้าไปส่งเอง
ฮะข้าอยู่ที่ศาลบนภูเขาเอ๊ะ อาจารย์รอข้าไปช่วยอยู่
แม่เจ้าหนูน้อย
เจ็บจัง
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
พี่ชายเทวดาช่วยส่งซุยซุยกลับได้ไหมซุยซุยจะขอบคุณท่านมาก
ไร้สาระ ท่านอ๋องฉินมีฐานะสูงสักแค่ไหน เอ๊ะไปไหนรอกระหม่อมด้วย
นั่นเป็นจี้หยกของซุยซุย
เป็นของข้าแล้วนับจากนี้ไปข้าตั้งหากคุณหนูจวนเจิ้นเป่ยโห ส่วนท่านน่ะอยู่ตามมีตามเกิดเถอะ
เอาคืนมานะ
มาแล้ว
สาวน้อย นี่ใช่สารสวนชิงไหม
เจ้าค่ะ
จี้หยกนี่เอามาจากไหน
อาจารย์บอกว่าตอนเขาเก็บข้าข้าก็มีจี้ติดตัวแล้วพ่อแม่น่าจะทิ้งเอาไว้ให้ข้า
หนิงเอ๋อ พ่อหาเจ้าเจอแล้ว ในที่สุดก็หาเจ้าเจอ
ทุกอย่างจะเป็นของข้าแล้ว
ท่านเป็นพ่อข้าเหรอ
ใช่แล้ว พ่อตามหาเจ้ามา5 ปี ในที่สุดสวรรค์ก็เมตตา ให้ข้าหาเจ้าจนเจอ <laughs> หนิงเอ๋อไปเถอะ พ่อจะพากลับบ้าน
แปลกจังเลยเป็นครั้งแรกที่ท่านอดทนแบบนี้ก็ใช่นะสิท่านอ๋องของพวกเราขึ้นชื่อว่าเข้ากับคนได้ยากไม่คิดว่าเด็กสาวคนนี้จะทำให้ท่านทำได้ขนาดนี้ ท่านอ๋องทรงพักเธอพะยะค่ะเดินมาช่วยยามแล้วให้ข้าแบกเธอ
พี่ชายเทวดา ท่านเหนื่อยหรือไม่วางข้าลงเถอะ ข้าเดินเองได้
ไม่เหนื่อยไปเถอะ
พี่ชายเทวดาแม้ภายนอกจะดูเย็นชาแต่เป็นคนดีมากให้ข้าช่วยเถอะ
หายเหนื่อยแล้ว
ท่านอ๋องรอเราด้วย ท่านอ๋อง
ที่นี่นี่แหละ เป็นที่ที่ข้าอยู่ อาจารย์ อาจารย์ เกิดอะไรขึ้นท่านอาจารย์
ข้าไร้ประโยชน์ รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้ ไปไม่ได้ นะ คุณชายนี้เป็นผู้สูงศักดิ์ข้าขอ ฝากซุยซุย ไว้ด้วย
อาจารย์ซุยซุยจะดูแลตัวเองเองอยู่บนนั้นต้องมีความสุขนะ
ท่านอ๋องเอาอย่างไรดีพะยะค่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วให้นางอยู่คนเดียวอย่างไร้ที่พึ่ง เกรงว่า
พานางกลับวัง เหลือสองคนเฝ้าศาล มีข่าวอะไรแจ้งให้ข้ารู้
พะยะค่ะ
ผู้หญิง ดู ว่าใครกลับมา
หนิงเอ๋อ หนิงเอ๋อของข้า แม่หาเจ้าเจอแล้ว
วิลีมา พบน้องเจ้า
ท่านพ่อ ท่านพามาผิดหรือเปล่าขอรับ
พูดอะไรเนี่ย นางคือน้องเจ้า
แต่ว่าจำได้ว่าตาน้องหญิงเหมือนดาวบนท้องฟ้าทั้งโตทั้งดำสุกสว่าง ทำไมตานางถึงได้เล็กจัง
ข้าก็ ว่าไม่เหมือนเท่าไหร่ พามาผิดคนหรือเปล่า
เฮ้ย เป็นไปไม่ได้นางมีจี้ที่เราทิ้งไว้ ไม่ใช่นางแล้วจะเป็นใคร
ให้ตายทำไมมองแค่นี้ก็รู้แล้วไม่ได้กว่าจะเข้ามาไม่ง่ายจะโดนมองออกไม่ได้
พี่ใหญ่ท่านจำข้าไม่ได้เหรอ
อย่าทำแบบนี้กับน้อง น้องก็โตแล้วหน้าก็เปลี่ยนได้จะเหมือนตอนเด็กได้ยังไง
แต่ว่ามันไม่เหมือนจริงๆ
ยังจะกล้าอีก ไปสำนึกผิดซะข้าไม่บอกก็ห้ามออกมา
อ๋อ ได้ท่านพ่อ
หนิงเอ๋อ อย่าโกรธพี่เลย พี่เขาแค่ไม่เจอเจ้านานเลยไม่คุ้นน่ะ
หนิงเอ๋อเข้าใจ
หูหยินของที่ให้เตรียมล่ะเอาให้นางเร็ว
หนิงเอ๋อนี่คือของที่แม่เตรียมให้เจ้าคงหิวข้าจะให้คนเตรียมอาหารให้นะ
ชาติที่แล้วตอนซุยซุยกลับมามีเครื่องประดับทองเงินอาหารหายากทำไมตาข้ามีแค่ปิ่นเก่าๆอันเดียว หูหยินไม่รู้จักวางตัวเลย
หนิงเอ๋อเป็นอะไรไป ไม่ชอบงั้นเหรอ
ท่านแม่หนิงเอ๋อชอบมากขอบคุณท่านแม่
<laughs>
คอยดูรอตั้งหลักปักฐานได้สิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นของข้า
หนิงเอ๋อไปเถอะ พ่อพาไปเดินรอบๆมา
ทำไมถึง ไม่รู้สึกเหมือนเธอเป็นเด็ก7 ขวบเลย
ขนาดปานยังสวยแบบนี้เป็นดอกบัวเล็กๆผู้เฒ่าบอกว่ามีปานแดงติดตัวเป็นเทวดากลับมาเกิดถ้าเป็นแบบนั้น ซุยๆเป็นเซียนดอกไม้แน่ <laughs> เสร็จแล้ว
ท่านนะชิงเหอพี่ชายเทวดาจะกลับมาตอนไหน
คือว่า
วันนี้สำนักไทเสวี่ยสอนหนังสือ ทำไมเจ้าถึงได้มาสาย
ฝ่าบาทไม่รู้ว่า ข้าพาเด็กกลับมา กระหม่อมแวะเที่ยวเล่นเลยหลงเวลา
เป็นโอรสราชวงศ์กลับไม่ก้าวหน้า คุกเข่าที่นี่1 วันทบทวนตัวเอง
พะยะค่ะ
ท่านอ๋องมีธุระพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ก็ได้
ท่านชิงเหอพระมเหสีตามหา
เข้าใจแล้วข้าไปเดี๋ยวนี้ นี่ซุยซุยเป็นเด็กดีเดี๋ยวน้ากลับมา
อืม เอ๊ะ เจ้าเหลืองมาหาข้าเหรอ พาไปหาพี่ชายเทวดาได้ไหม เจ้าเหลืองต้องมุดผ่านตรงนี้ไปจริงเหรอ ก็ได้ พี่ชายเทวดาอยู่ไหน เอ๊ะ ถามลุงคนนั้นแล้วกันฮะ
เจ้าเป็นใครกล้าบุกเข้ามาในวัง
ท่านอาจับโดนผมข้าแล้วเจ็บจังเลย
ข้ารู้จักเด็กทุกคนแต่ไม่คุ้นเจ้าเลยบอกมาเจ้ามาทำอะไร
ข้ามาถามทาง
ฉางชิง ฟาบาท เกิดอะไรขึ้น
ข้าแค่จะมาถามทางอยู่ๆท่านอาก็มาจับข้าตกใจหมด
จะบอกว่าจะถามทางข้าเหรอ
เจ้าค่ะข้าจะโกหกทำไม
บังอาจยังไม่คุกเข่าอีก
อาจารย์บอกว่าตอนถามคนอื่นอย่ากลัวหน้าแตกไม่ได้บอกให้คุกเข่า
อย่ากลัวหน้าแตก เจ้าหมายถึงอย่าได้อายใช่ไหม
ท่านลุงพูดถูกอาจารย์บอกว่าอย่าได้อายที่จะถาม ข้าจำผิดตลอดเลย
เจ้าเด็กคนนี้หน้าไม่คุ้นเลย แม่หนูน้อย มานี่ เจ้าชื่ออะไร
ข้าชื่อซุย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 ที่แปลว่าทุกปี
ชื่อดีนะ งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้าถามทางไปหาใครกัน
ไปหาพี่ชายเทวดา ตัวจะสูงสูงหล่อหล่อ เสื้อผ้าดูสวยงามบนหัวมีมงกุฎทองคำสวยงามมาก
งั้นเจ้าบอกได้ไหมว่า เจ้ารู้จักกับพี่ชายเทวดาได้ยังไง
ข้าตกจากภูเขาโดยไม่ได้ตั้งใจที่ทะเลสาบพี่ชายเทวดามาช่วยข้าอาจารย์ไปสวรรค์แล้วพี่ชายเทวดาเลยพาข้ามาด้วย
<laughs> ฟาบาท ที่ท่านอ๋องมาสายเกรงว่าเพราะช่วยคน ไปทำความดีมา กลับไม่อธิบายแม้แต่คำเดียว ข้าที่เป็นพ่อเขา ความจริงสักนิดก็รู้ไม่ได้เหรอ ฟาบาท ในวังมีกฎมากท่านอ๋องฉินต้องสงสารนางที่โดดเดี่ยวจึงไม่กล้าบอก
ท่านลุงรู้ไหมว่าพี่ชายเทวดาอยู่ไหน หืม ฮะ
พี่ชายเทวดาเจ้าอยู่ในห้องโถงนั่น รีบไปเถอะ
ขอบคุณท่านลุง
ถอนองครักษ์ออกจากตำหนักใหญ่ อย่าให้ตกใจ พะยะค่ะ
เนี่ย พี่ชายเทวดา หาท่านเจอสักที
ซุยซุ่ยเข้ามาได้ยังไง
ก็เดินเข้ามาเจ้าค่ะ
แปลกจัง แล้วองครักษ์ล่ะ
พี่ชายเทวดา ซุยซุยทำท่านโดนลงโทษหรือ ขอโทษเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรอย่าคิดมาก
ท่านอ๋องท่านอ๋องท่านอ๋องฝ่าบาทบอกให้พอได้แล้วพรุ่งนี้อย่ามาสายอีก ท่านอ๋องไม่เป็นไรนะ
พี่ชายเจ็บมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรข้าทนได้
เดี๋ยวข้าช่วยเอง เสร็จแล้ว
ข้าหายแล้วซุยซุยนี่เจ้าทำเหรอ ซุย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 ตื่นสิ
ซุย
ตื่นสิซุยซุย
ฟื้นแล้ว นางฟื้นแล้ว
พี่ชายเทวดาท่านนะชิงเหอพวกท่านมองข้าทำไม ไม่ต้องห่วงซุยซุยไม่เป็นไร ก็แค่เหนื่อย
ซุยซุยข้าถามหน่อย ขาของข้าเจ้ารักษาเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ความสามารถนี้อย่าให้ใครเห็นเด็ดขาด ได้ยินหรือยัง
อาจารย์ก็เคยบอกว่าใช้ตามใจชอบไม่ได้แต่ซุยซุยไม่อยากให้พี่เจ็บปวด
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ มีแค่พวกเรารู้ ห้ามแพร่ออกไป ได้ยินไหม
เพคะ
ได้ยินไหมซุยซุย
เจ้าค่ะ จู่ๆพี่ชายก็ดุจัง
ท่านอ๋องจวนเจิ้นเป่ยโหจัดงานเลี้ยงต้อนรับลูกสาวฝ่าบาทให้ท่านอ๋องไปร่วมงานแทน
ซุยซุยไปเดินเล่นไหม
ไป
ได้ อ๋อ
แหมข้ารู้แล้ว
ขอบคุณเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ
อ๋อ
ว้าวคนเยอะจัง
เจิ้นเป่ยโหการรบยอดเยี่ยมบุกเบิกดินแดนต้าเย่ฝ่าบาทจึงไว้ใจมีคนมากมายอยากเอาใจเขา
อ๋อ เจิ้นเป่ยโหเก่งจัง
ทุกท่าน ขอบคุณที่ให้เกียรติกัน ในที่สุดข้าก็พบลูกสาวแล้ว วันดีแบบนี้ทุกคนไม่เมาไม่กลับ
ดี
ดีมากดีมาก
ดีมาก
วิลลี่ไปไหน วันสำคัญแบบนี้เขาที่เป็นพี่ชาย ไม่มาได้ไง
อาจอ่านหนังสือยุ่งจนลืมเวลา ข้าจะไปตามเอง
ไปเชิญคุณหนูมา
ขอรับ
<laughs> ใต้เท้าทั้งสองมาแล้ว
คุณหนูมาแล้ว
ศิษย์พี่
คารวะท่านพ่อ
ศิษย์พี่มาได้ยังไง
รู้จักนางเหรอ
รู้สินางคือศิษย์พี่ของซุยซุย
แปลกจังศิษย์พี่ซุยซุยเป็นลูกเจิ้นเป่ยโหได้ไง
ข้าไร้ประโยชน์ รักษาจี้หยกเจ้าไว้ไม่ได้
ฮะ อาจารย์ซุยซุยตายไม่รู้สาเหตุ ต้องมีอะไรแน่ ต้องถามท่านโหน้อยหน่อย ซุยซุยรอข้าที่นี่เดี๋ยวอย่าไปไหน เดี๋ยวข้ามา
ได้เจ้าค่ะ พี่ชายเทวดารีบไปเถอะซุยซุยไม่ไปไหน
หนิงเอ๋อ นี่เสนาบดีกรมพิธีการ นี่คือผู้ตรวจการแผ่นดิน พวกเขาเป็นเสาหลักของแคว้น
คารวะท่านลุงท่านอา
บุตรีเจิ้นเป่ยโหช่างน่าเอ็นดูจริงด้วย
ลุงให้ผู้กันขนหมาป่าให้โตขึ้นมีความสามารถ
เป็นถึงผู้ตรวจการขุนนางใหญ่ชั้นสี่ให้ผู้กันแค่ด้ามเดียวเหรองกไปแล้วมั้ง
หนิงเอ๋อ
ขออภัยหนิงเอ๋อดีใจไปหน่อยแต่เล็กจนโตไม่เคยมีใครให้ของขวัญเลยเลยเผลอเหม่อลอยโปรดอภัยให้ข้าด้วย
ศิษย์พี่งั้นเหรอ
ท่านโหบุตรีอยู่ข้างนอกมานานท่านจะต้องชดเชยนางให้ดีนะ
หนิงเอ๋อ ของทุกอย่างในจวน ขอเพียงแค่เจ้าชอบ พ่อให้หมดเลย
ขอบคุณเจ้าค่ะ
<laughs>
ซุยซุย ยังไม่ตายเหรอ?